อ่ะสวัสดีครับช่างวิชัยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับบอร์ดนี้ก็คือเป็นบอร์ดของ Electrolux นะครับ เป็นของ เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราชนะครับ ส่งมา บอกว่าอาการเครื่องไม่ล็อกประตู เครื่องฟ้องโค้ด อี สี่ศูนย์ แล้วก็มีอาการอย่างอื่นด้วย แล้วก็แจ้งว่ามีการซ่อมมาแล้ว แต่ ที่ใส่มาก็คืออะไหล่จะเป็นของอีกรุ่นอีกยี่ห้อหนึ่ง ก็จะทดสอบก็ทดสอบไม่ได้ เพราะว่าเครื่องยังฟ้องโค้ด อี สี่ศูนย์ อยู่ ก็เปลี่ยนตัวนี้มาตัวนี้มา ก็ ไม่มั่นใจนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า แต่ถ้ามาที่ผมแล้วก็ เคลียร์เบอร์อะไหล่ให้ตรงรุ่นให้หมดนะครับ แล้วก็ทดสอบการใช้งานอีกทีหนึ่งครับ อ่ะตัวบอร์ดหลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ก็มาทำการทดสอบโดยใส่ไปในเครื่องจริง ใช้หน้าจอของรุ่นบอร์ดที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ บอร์ดตัวนี้มาด้วยอาการ อี สี่ศูนย์ นะครับ อี สี่ศูนย์ คือกดสตาร์ทแล้วลูกกุญแจไม่ขึ้น หรือว่าประตูไม่ล็อกเครื่องก็จะฟ้องโค้ด อี สี่ศูนย์ กดสตาร์ทสัญลักษณ์ประตูขึ้นนะครับ ปั๊มถ่ายน้ำทิ้งทำงาน มอเตอร์หมุนแล้วนะครับ กด stop อ่าประตูคลาย ก็ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าบอร์ดทำงานได้ปกติแล้วครับ ก็เดี๋ยวเคลือบน้ำยาแล้วก็ส่งกลับคืนลูกค้าอีกทีนึงครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องเครื่องซักผ้าไม่ว่าของท่านจะเป็นยี่ห้ออะไร ทักบ้านเขียวมาครับ เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ ไอ ดี ก็อยู่หน้าโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับ ถ่ายวิดีโอมาอาการเสีย แล้วผมวิเคราะห์ให้ ถ้าลูกค้าสามารถแก้ไขเองได้ โดยที่ผมไม่ต้องไป ผมก็จะแนะนำให้ครับ